นี่น่ะเหรอ นี่น่ะเหรอชีวิตอดีตยอดเซียน <laughs> ที่ว่างเมื่อไหร่ก็จะอยู่แต่โลกของการพนันนะครับ ปัจจุบันอยู่กับอะไร
มาม่า
เฮ้ย ฮะ ไม่ใช่ อยู่กับหนังการ์ตูนซีรีส์ครับ นะ เป็นไง อยากบอกถึงไอ้พวกนักพนันยอดเซียนมือใหม่ว่าไง จะบอกไหม
ไม่มีอะไรให้พูด
ฮะ ก็ฝากบอกเตือนอะไรพวกเขาไหม เดี๋ยวที่คิดจะเป็นเกาจิ้นแบบ
อ๋อ
ยอดเซียนคนใหม่อ่ะ
เป็นยอดเซียนเหรอ
ไอ้พวกยอดเซียนมือใหม่อ่ะ มีอะไรจะบอกเขาเปล่า อ่ะ
จำไว้น้องๆ อย่าเล่นเยอะ รู้จักถอนบ้าง
อะไร
อย่าเอาแต่ปากอย่างเดียว
ไม่รู้จะพูดแล้ว
ก็ให้ในใจอ่ะ ส่งถึงใจอ่ะ แบบออกจากใจหน่อยว่าบอกอะไรถึงเขาอ่ะ
อะไรดีอ่ะ
ไอ้พวกที่
มีแต่ปากไม่มีถอน
ง่ายๆ คือไอ้พวกที่จะติดการพนันอยู่เนี่ย อยากจะบอกอะไรพวกมันบอก
เลิกคิดซะ
ฮะ
บอกว่าไง บอกไม่เป็น
ไอ้พวกที่ติดพนันอยู่อะ กำลังเริ่มติดอยู่ตอนเนี้ยอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าล้มละลายมาแล้ว มาจบที่มาม่าเหมือนกันใช่ไหม คนนั้นอีกคนนึง